สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทดลองวิธีป้องกันไม่ให้แมวมาถ่ายบริเวณบ้านค่ะ ปัญหามีอยู่ว่าบ้านข้างๆเลี้ยงแมวหลายตัว บางตัวมาถ่ายบริเวณหน้าบ้านเราเกือบทุกวัน ทั้งๆที่บ้านเขามีที่สำหรับให้แมวถ่าย แต่แมวบางตัวไม่ยอมถ่ายในที่ที่จัดไว้ ในช่วงที่หญ้ารกๆหน่อย แมวมาถ่ายนานๆครั้ง แต่พอถากหญ้าออก แมวก็มาถ่ายทุกวัน ก่อนจะถ่าย แมวจะมาดมกลิ่น จะถ่ายที่เดิม หรือใกล้เคียงตลอดเลยค่ะ ถ่ายแล้วก็ไม่กลบ มีแมลงวันมาตอม เพราะตอนนี้โกยขี้แมวหลายๆครั้ง หินเกล็ดที่ถมไว้หน้าบ้านเหลือน้อยมากค่ะ แมวเลยไม่กลบ หรือกลบก็ไม่มิด หาวิธีแก้ปัญหาหลายอย่างแล้ว เช่น เอาขี้เถ้ามาโรย นำน้ำสบู่มาราด โรยกากกาแฟก็ไม่ได้ผลค่ะ เลยหาข้อมูลใหม่ เจอวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องลงทุน สะดวกและง่ายมากค่ะ คือการนำขวดพลาสติกใส ใส่น้ำเปล่าให้เต็มขวด นำมาวางบริเวณที่แมวชอบมาถ่ายค่ะ เพราะสัญชาตญาณของแมวจะไม่ถ่ายในพื้นที่ที่มีสัตว์อื่นอยู่ ซึ่งการตั้งขวดน้ำจะทำให้มันเห็นเงาของตัวเอง และเข้าใจผิด คิดว่ามีสัตว์อื่นอยู่บริเวณนั้น ทำให้มันไม่ถ่ายบริเวณนั้นค่ะ แต่การทำวิธีนี้บางคนบอกว่าเป็นเรื่องโกหก ทำแล้วไม่ได้ผล เลยอยากพิสูจน์ว่าทำแล้วได้ผลหรือไม่ค่ะ เลยทดลอง โดยการนำขวดพลาสติกใสที่มีอยู่แล้ว ขนาด หกร้อย มิลลิลิตร หรือถ้าหาขนาดใหญ่กว่านี้ได้ก็ยิ่งดีค่ะ นำขวดมาแกะฉลากออกค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปจนเกือบเต็มขวดค่ะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ ใส่น้ำไว้หลายๆขวดเลยนะคะ แล้วนำไปวางบริเวณที่แมวชอบมาถ่ายเป็นประจำค่ะ บริเวณนี้ค่ะ แมวชอบมาถ่ายทุกวัน หลังจากนำขวดพลาสติกใสใส่น้ำมาวาง สังเกตดูทุกวันประมาณหนึ่งเดือน ได้ผลค่ะ แมวไม่มาถ่ายบริเวณนี้เลยค่ะ แต่ไปถ่ายอีกที่ที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ นี่คือบริเวณใกล้ๆที่แมวมาถ่ายค่ะ เอากะละมังเก่าๆครอบไว้กันแมลงวันตอมค่ะ รอให้เจ้าของแมวมาจัดการค่ะ หลังจากที่เห็นว่าแมวไม่มาถ่ายบริเวณที่ตั้งขวดน้ำนานแล้ว ก็ลองเอาขวดน้ำออกค่ะ เพื่อจะดูว่าแมวยังมาถ่ายที่เดิมหรือไม่ หลังจากที่นำขวดน้ำออกไป สิบสอง วัน แมวก็มาถ่ายที่เดิมอีกค่ะ เลยต้องนำขวดมาวางอีกครั้งค่ะ รอดูกันต่อไปค่ะ ว่าจะได้ผลเหมือนเดิมหรือไม่ค่ะ แมวตัวนี้ชอบมาวนเวียนบริเวณนี้ทุกวันค่ะ นอกจากนี้ยังอยากทดลองอีกอย่าง โดยการลองนำขวดน้ำไปวางที่บันไดด้วยค่ะ เพราะแมวจะผ่านทางนี้เพื่อขึ้นไปบนหลังคาค่ะ แต่เราไม่ได้ใช้บันไดนี้นานแล้วค่ะ เมื่อนำขวดน้ำไปวาง แมวก็ไม่ขึ้นลงบันไดนี้หลายวันเลยค่ะ ระยะหลังเห็นแมวกระโดดข้ามขวดอีกค่ะ เลยเอาขวดน้ำพลาสติกที่ใหญ่กว่าเดิมมาวางด้วย แมวก็ไม่ผ่านทางนี้อีกค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ว่าแมวจะผ่านทางนี้อีกหรือไม่ นอกจากนี้ยังลองเอาขวดน้ำไปวางบริเวณอื่นที่แมวเดินผ่าน แมวก็ไม่กลัวนะคะ ยังเดินผ่านเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นเพราะขวดเล็กเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ จากการลองนำขวดน้ำพลาสติกใสใส่น้ำมาวาง เพื่อป้องกันไม่ให้แมวมาถ่ายบริเวณบ้าน สรุปว่าได้ผลดีนะคะ แต่จะได้ผลดีตลอดไปหรือไม่ ต้องดูกันต่อไปค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ และลองวิธีอื่นมาแล้วไม่ได้ผล ก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ให้เหมาะกับสภาพพื้นที่กันดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ